เรียนรู้และความทรงจำนะคะาสกการสกัดจากยีสต์หรือเบบี้ยีสนะคะซึ่งส,สกการสกัดตัวนี้จะอุดมไปด้วยวิตามิน B ีคอมเพกนะคะมีงานวิจัยพบว่าแพทย์ได้ใช้เบบี้ยีสเนี่ยช่วยให้คนที่มีอาการอ่อนเพลียแล้วก็เสื่องซึมแบบเรื้อรลางอากทานพบว่าอาการอดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการศึกษาว่าในยีสต์นะคะ มีในอาซินหรือวิตามิน B3 แล้วก็ b 6สูงซึ่ง2ตัวเนี้มาทำงานร่วมกันจะช่วยในการผลิตสารเซโรโทนินซึ่งเป็นสารที่จะหลั่งออกมาช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะเลซิตินจากถั่วเหลืองก็จะมีเลซิตินจากถั่วเหลืองก็จะประกอบด้วยสารโคลีนซึ่งทำหน้าที่ในการเป็นสารตั้งต้นในการถังข้อสารสิประสาททำให้ระบบประสาทและสมองทำงานเป็นปกติ อินโนซีทลนะคะจะเป็นสารต้นต่อในการสังเคราะห์วอสตาดิลอินโนซีทอลซึ่งเป็นส่วน,ปวนเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างสมองและก็เยื่อหุ้มเส้นเยื่อหุ้มสมองเยื่อหุ้มระบบประสาทนะคะซึ่งตัวเนี้ยก็จะทําให้โครงสร้างสมองโครงสร้างเส้นประสาทแข็งแรงสมองระบบประสาททางานได้ดีจะทํางานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็พบว่าอินโนซีทลอะค่ะจะช่วย ให้จะช่วยร่างกายนําไขมันและคอเลสเตอรอลที่เกินปริมาณจําเป็นไปใช้นะคะระหว่างเรานอนหลับดังนั้นมันก็จะช่วยลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะคะตัวต่อไปก็จะเป็นฟอสฟาติดิลโคลีนนะคะซึ่งโคลีนน่ะก็เป็นสารตั้งต้นในการสั่งเคราะสารสื่อประสาทเหมือนกันทําไมเราต้องไปกระตุ้นการสั่งเคราะสารสื่อประสาท เพราะถ้าว่าถ้าระบบประสาทเราไม่มีการไม่มีตัวสื่อสารสมมุติว่าเราจะพูดคุยกับใครแต่เราไม่มีการสื่อสารที่ดีการสั่งงานก็จะผิดไม่ไม่ไมทาการสั่งงานก็จะไม่ไม่เป็นประสิทธิภาพดังนั้นเราอยากให้สมองเราทางานดีเราก็ต้องกระตุ้นศาสรสื่อประสาทให้ทํางานให้ดีนะคะตัวนี้ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นการสร้างสาร์สื่อประสาทช่วยบำรุงสมองช่วยเสริมความจําและการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปซินแนหรือว่าผักขมถ้าใครเป็นเด็กเคยดูการ์ตูนป๊อกอายป๊อกอายจะกินผักขม <c oughs> ใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าผักขมเนมีน่ยมนบำรุงร่างกายให้ร่างกายแข็งแรงแต่ว่าผักขมเนี่ยมีประโยชน์อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาวิจัยออกมาว่าตัวผักขมมันจะมีเอ็นไซม์ชนิดหนึ่งช่วยยับยั้งการสลายตัวของสารสื่อประสาทชนิดอะซิทิลโคลีนในสมองนะคะซึ่งถ้าสารสื่อปศศระสาทตรงเนี้ยลดลง สมองก็จะสั่งงานไปเอาแยะต่างๆได้น้อยลงเราก็จะทํางานได้เป็นไม่เป็นปกตินะคะแล้วก็ตัวสารสกัดจากขับผมเนี่ยก็จะช่วยป้องกันระบบประสาทส,ส่วนกลางจากออกซิเดทีฟสเตสนะคะกระตุ้นการทํางานของโดปามีนซึ่งโดปามีนเนี่ยจะเป็นเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมอารมณ์ความพอใจความรู้สึกความปิติยินดีความรักค่ะก,กระตุน้นความรู้สึกหรืคิด ถ้าโดปามีนในร่างกายเราต่ําลงหรือว่าไม่หรือว่าอยู่ทํางานก็จะทําให้เรารู้สึกหมุดหงิดสมองสมองแบบว่าตื้อเสื่อมซึมแล้วก็ไม่มีสมาธินะคะชวต่อไปเป็นสารสกัดชิเซนดาเบอร์รี่ชิเซนดาเบอร์รี่นี่ก็คือจะช่วยให้ร่างกายกระตุ้นการปลดปล่อยโดปามีน นะคะช่วยรักษาระดับของโดปามีนด้วยนะคะอีกทั้งยังลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยร่างกายจะปลดปล่อยออกมาตอนเรามีภาวะความเครียดดังนั้นถ้าร่างเราเครียดมากๆร่างกายจะปล่อยคอร์ติซอลมากๆร่างกายเราก็จะกดเหมือนกับไม่แข็งแรงนะคะตัวตวศาสกัดชีสเอนดาเบอร์รี่เนี่ยก็จะไปยับยั้งการปลดปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ตัวต่อไปเป็นสารสกัดกาบาจากจมูกข้าวนะคะตัวนี้กาบาก็มีความสำคัญในการในสำคัญต่อระบบประตาทช่วยเร่งการเ่าผลาญช่วยกระตุ้นการทำงานของโฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนหรือโฮอร์โมนที่จำเป็นในการเจริญเติบโตช่วยลดภาวะความเครียดทำให้อารมณ์ดีนะคะแล้วก็ปัจจุบัน,นมีการใช้กาบาเนในในการรักษาโรคทางระบบประตาทมากมายหลายชนิดด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นวิตามิน B รวมเมื่อกี้เรามีวิตามิน B จากยีฟแล้วใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นวิตามิน B รวมจากข้าวคีนัวซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกที่เปรูนะคะซึ่งตัวนี้จะแตกต่างจากวิตามิน B ทั่วไปยังไงตัวนี้เราจะเป็นวิตามิน B จากธรรมชาติไม่ได้หานการสังเคราะห์มาวิตามิน B ที่ขายจมท้องตลาดจะเป็นวิตามิน B ที่สังเคราะห์มา ว่าเราจะนําวิตามิน B ีที่ถุงเราทานวิตามิน B ีสังเคราะห์เข้าไปร่างกายต้องปเปลี่ยนให้เป็นรูปที่สามารถใช้งานได้ถึงจะนําไปใช้ได้แต่วิตามินบีจากข้าวทีนัวตัวนี้สารร่างกายสามารถนําไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะจะทําให้เห็นผลดีกว่าวิตามินบีทั่วไปถึง400เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ช่วยดูดซึมได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ <laughs> นอกจากสากรประกอบทั้ง12ชนิดนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์ไอติ้งได้นำเทคโนโลยีชนิดหนึ่งมาจากประเทศเกาหลีเป็นเทคโนโลยีฟาอินฟาเลตนะคะตัวฟาอินฟาเลตเป็นเทคโนโลยีการนำพลังงานชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในแสงอาทิตย์ซึ่งมีาช่วงความยาวคลื่นประามาณ3-50ไมโครเมตรมาใส่ลงในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยกระตุ้นให้มเลิุลของอาหารเสริมเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้นนะคะตัวฟาอินฟาเลต บางคนฟังดูว่าเป็นพลังงานดูน่ากลัวใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ในร่างกายคนเราในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีพลังงานตรงนี้อยู่แล้วถ้าร่างกายเราอ่อนแอหรือทำงานไม่เป็นปกติตัวพลังงานตรงนี้ก็จะลดลงดังนั้นถ้าเราได้รับพลังงานตรงนี้เข้าไปร่างกายก็จะทํางานเป็นปกติขึ้นอีกทั้งยังมีการใช้พลังงานไฟฟาอิ k, นฟาเ่ยในประเทศจีนมานานกว่า3,000ปีนะคะ เขาก็มีการทำในพวกไฮชิพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ในการบำบัดโรคมานานแล้วนะคะเราก็จะนำพลังงานตรงนี้มาใช้ในอาหารเสริมโดยที่ตัวพลังงานไฟฟาเรลต,ตรงนี้สังเกตดุอาหารต่ออันนี้เป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งเป็นอาหารเสริมธรรมดาตัวหนึ่งที่ใส่อาหารเสริมที่มีไฟฟ้าเรด เราจะพบว่าอาหารเสริมที่ใส่ไฟนปาเลตไปจะมีสีแดงเพราะอะไรเพราะว่าพลังงานไฟนปลาเลตจะไปกระทือนโมเลกุลของสารอาหารทําให้สารอาหารมีพลังขึ้นมาเมื่อมีพลังเราก็วิ่งมันก็จะวิ่งเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะก็พอสารอาหารมีพลังงานมันก็จะตรงเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้นประสิทธิภาพก็จะเห็นผลได้ดีกว่าอาหารเสริมที่ไม่ได้ใส่พลังงานไฟนปาเลต แล้วก็สังเกตหลอดเลือดปล่อ,อยเปรียบเทียบนะคะด้านซ้ายจะเป็นหลอดเลือดปล่อยของคนที่ยังไม่ได้ทานอาหารเสริมที่มีไารเเรลตสังเกตสีจัจะสีจะกางกว่าใช่ไหมคะทางด้านขวา after เ,เป็นคนที่ทานอาหารเสริมที่มีไารเเรลตแล้วสังเกตเห็นเส้นเลือดตรงนี้ที่สีต่งางๆจะเห็นสีชัดเจนขึ้นนะคะก็เพราะว่าตัวพลังงานไฟเเรลตเนี่ยจะเป็นกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สมองเราสิ่งที่สําคัญที่สุดของสมองอะไรต้องมีเลือดไปไหลเวียนใช่ไหมคะคนเราขาดอาหารได้เจ็ดวันไม่เป็นไรแต่สมองขาดออกซิเจนได้สี่นาทีตายทันทีนะคะสมองจะตายดังนั้นเลือดต้องไปไหลเวียนไปไหลไปไ,ปไ,ปไปหลเวียนไปเลี้ยงสมองให้มากที่สุดนะคะเพื่อให้สมองทาง,งานเต็มที่ตัวเทลยีตัวนี้ก็จะนําพาเลือดไปไหลเวียนไปเลี้ยงสมองนะคะได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยีฟลายาเล็กเนี่ยก็จะช่วยคนที่มีภาวะเลือดเนือเลือดจับตัวเป็นก้อนเลือดไหลเวียนไม่ดีอ่ะช่วยให้หลอกให้เม็ดเลือดอะ่ะกลมสวยเหมือนลักษณะภาพนี้นะคะซึ่งพอเลือดเม็ดเลือดกลมก็คือเม็ดเลือดก็จะนำพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้ดีขึ้นสุขภาพร่างกายเซลเล์นั้นก็จะแข็งแรงนะคะแล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับพ <c oughs> ลังงานฟลา์ปลาเล็ เกี่ยวกับคลื่นสมองนะคะเราจะพบว่าก่อนคนที่ทานอาหารเสริมที่มีไอสฟลา์เลตน,นะคะคลื่นสมองจะปลดปล่อยคลื่นสีน้าเงินมาปริมาณสูงคลื่นตรงนี้เรียกว่าคลื่นเบต้าเวฟซึ่งคลื่นเบต้าเวฟเนี่ยจะออกปลดปล่อยสมองจะปลดปล่อยออกมาตอนที่เรามีความเครียดใช่ไหมคะดังนั้นแต่ว่าไม่ดีนะคะแต่พอเราทานอาหารเสริฟที่มีไอสฟาลา์เรตเข้าไปแล้วพบว่าเส้นสีเขียวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เส้นสีฟ้าลดลงเส้นสีฟ้าคือเบต้าเวฟเส้นสีเขียวคืออัลฟาเวฟคือขึ้นสมองที่ดีที่เกี่ยวกับทวาที่เกี่ยวกับทํามเอที AP มีมากขึ้นนะคะก็แปลว่าตัวพลังงานไฟเ์ารตจะไปกระตุ้นการสร้างอัลฟาเวฟยับยัง้งการปล่อยเบต้าเวฟเลยทําให้ผลลัพธ์คืออย่างคนที่ปวดหวัวไมเกรนเนี่ยก็จะหายด้วยนะคะแล้วก็ เพิ่มสมาธิทําให้ความเหนื่อยล้าน้อยลงกับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะอันนี้เราไปดูภาพเปรียบเทียบบางคนอาจจะไม่เห็นภาพเส้นสีชมพูตรงเนี้จะเป็นคลื่นเบต้าเวฟสังเกตไหมว่าขึ้นเบต้าเวฟมันจะไม่ไม่มีความสม่ำเสมอคือลักษณะมันไม่เท่ากันนะคะซึ่งเบต้าเวฟจะปวดปล่อยมาตอนเรามีภาวะความเครียดแต่พอเราทานอาหารเสริมที่มี พลังงาน fbr ไปเราจะเห็นว่าสมองเราปรับจากเบต้าเวฟสีชมพูกลายมาเป็นอัลฟาเวฟสีฟ้าซึ่งมีความสม่ำเสมอของขึ้นดีขึ้นนะคะก็จะทำให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้น,นะะแล้วก็มาสนุปอีกทีนหนึ่งก็คือขึ้นเบต้าเวฟอบบขึ้น Alpha อัลฟาเวฟมาช่วยสมองอยังไงบ้างก็คือช่วยให้เรียนรู้ได้ดีขึ้นมีสมาธินะคะการทำงานของสมองมีประสิทธิภาพดีขึ้น ทำให้หนับลึกขึ้นนะคะอย่างคนเป็นโรคปวดหัวไมเกรนก็จะอาการก็จะปวดลดลงนะคะภาวะจิตใจก็จะผ่อนคลายมั่นคงขึ้นมีความคลิปในเรื่องสร้างารค์มากขึ้นนะคะตัวตัวพลังงาน FIR นี่นะคะได้รับการจดสิทธิบัติจากประเทศเกาหลีนะคะมีการใช้มากมายในพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เขานำไปใช้ในการปลูกพืชด้วยซึ่งได้ผลผลิตมากกว่าปลูกพืชโดยธรรมดาวิธีธรรมดาได้ผล,ผลผลิตมากกว่า50นะคะแล้วก็ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเขาก็เอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์ไอศคีมลดเรือนริ้วรอยนะคะซึ่งเห็นผลเร็วมากเร็วประมาณ7 0นาทีก็ลอยเหี่ยวย่นก็ตึงขึ้น,น,นะะแล้วก็มาดูคุณสมบัติที่เพิ่มเติม ตอนแรกไอติ้งเรามีคุณสมบัติ6ข,ข้อนี้ใช่ไหมคะเราใส่ d s ินเข้าไปเราก็จะพบว่าพลังงานตัวนี้ก็จะช่วยนำพาสัตว์กาศเข้าสู่เตลได้เร็วขึ้นทําให้เหตุผลลัพธ์ได้ดีขึ้นถึง50%นะคะแล้วก็เพิ่มระดับออกซิเจนในกระแสเลือดเพราะว่าสมองเราต้องการออกซิเจนดังนั้นถ้าเราเพิ่มออกซิเจนได้ดีได้ในกระแสเลือดได้มากสมองก็จะทํางานได้ดีขึ้นนะคะช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดนะคะ คนที่เป็นภาวะเส้นเลือดอุดตันในสมองหรือเป็นอัลไซเมอร์ก็จะช่วยได้นะคะช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดีแข็งแรงแล้วก็ช่วยตัดสมบุลร่างกายช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันพอเลือดไหลเวียนดีมันก็ส่งผลให้ผิวพรรณนะ่ะเป็นตาขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยสร้างอัลก้าเ v ฟทำให้มีความคิดในเรื่องสร้างสรรค์สมองปอดโปง่งผ่อนคลาย รงนี้ก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆข,ข,ของริบัตธันไอติงนะคะใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมจะสอบถามได้นะคะ